สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนนายจตุพรพรหมพันธ์ Facebook ไลฟ์สดเชิญชวนคนไม่มีฝ่ายร่วมสานสัมพันธ์วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมที่สถานีพีชทีวีรามอินทรา 40 แยก 33/1 แลกเปลี่ยนความเห็นพร้อมรับฟังข่าวดีฝ่ายประชาชนส่วนรัฐบาลมีแต่เรื่องร้ายๆก่อหายนะภัยให้บ้านเมือง อีกทั้งในวันดังกล่าวนอกจากจะกินข้าวร่วมโต๊ะฉันมิตรคนไทยสีธงชาติเดียวกันแล้วยังมีเสวนาหัวข้ออดีตปัจจุบันอนาคตประเทศไทยในสถานการณ์ไฟสงครามคุกรุ่นรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเริ่มเปิดศึกแนวรบตะวันออกทิ้งบอมใส่กันส่อบานปลายกลายเป็นสงครามโลกอยู่รอมร่อ ส่วนกลุ่มการเมืองไทยกลับจ้องเปิดบ่อนคาสิโนซ่อนผลประโยชน์มหาศาลให้พรรคพวกและคิดปล้นแผ่นดินไปปล่อยขายชาติให้ตั้ง 99 ปี นายจตุพรบอกถึงภาพรวมในการเสวนาวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ว่าจะพูดเรื่องทางกฎหมายเพราะเรื่องถือหุ้นอันพายเรื่องชั้น 14 และเรื่องเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีรวมทั้งอื่นๆล้วนเป็นปัญหาข้อกฎหมายทั้งสิ้นยิ่งปัญหาตั้งบ่อนการพนันจะทำให้ประชาชนทนอยู่กับรัฐบาลไม่ได้ พร้อมย้ำว่าคนไทยจำเป็นต้องพูดถึงการขายแผ่นดินให้กลุ่มทุนต่างชาติ 99 ปีที่แฝงซ่อนรูปไว้ในโครงการแลนบริดจ์จำนวน 300,000 ไร่แล้วยังขยายเพิ่มให้ซื้อคอนโดมิเนียมจาก 49% เป็น 75% เท่ากับยึดครองที่ดินที่ตั้งคอนโดไปแบ่งแยกตั้งอาณานิคมเกิดรัฐซ้อนรัฐอีกด้วย เรื่องที่ต้องพูดถึงแสดงถึงการวางแผนปล้นสมบัติชาติ แต่มายัดเยียดกล่าวหาฝ่ายต่อต้านฝ่ายหยุดยั้งการขายชาติว่าพวกป่วนซึ่งผมจะบอกให้การขายชาติยังไงก็ป่วนคงมีแต่พวกอัปรีนางแบกนายแบกคือพวกทนได้จึงสนับสนุนการขายชาติ นายจตุพรบอกว่าวันที่ 5 ตุลาคมนี้ขอเชิญประชาชนมารับฟังเรื่องราวการวางแผนขายชาติอย่างตรงไปตรงมาส่วนเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายความมั่นคงอย่าได้วิตกกังวลเสถียรภาพรัฐบาล เพราะถึงที่สุดรัฐบาลก็ไม่รอดและต้องจบสิ้นไปในปัญหาสนามกอล์ฟอัลไพน์บนที่ธรณีสงฆ์อยู่แล้ว อย่ามากล่าวอ้างชวนเชื่อว่าให้ต่างชาติครอบครองที่ดิน 99 ปีเมื่อครบกำหนดแล้วจะนำที่ดินมาสร้างที่อยู่ให้คนจนใครจะอยู่ถึงวันนั้นอยู่ถึง 99 ปีคนพูดจะมีชีวิตถึงหรือไม่อีกอย่างที่ดินธรณีสงฆ์ยังไม่คืนเลยแล้วเชื่อได้หรือว่ารอ 99 ปีจะคืนที่ดินให้คนจนไทย อีกทั้งบอกว่ากรณีป่วยทิพย์ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนั้นแพทยสภาได้ไต่สวนแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ข่าวแว่วมาว่าผลสอบสวนถูกส่งให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.เพื่อนำยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วดังนั้นปัญหาไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามข้อกฎหมายคือสิ่งบั่นทอนรัฐบาลเสียเองซึ่งไม่ได้มาจากประชาชน นอกจากนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยยังตอกย้ำถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตประกาศหาเสียงเป็นสัญญาประชาคมว่าจะแจกเงินหมื่นให้คนตั้งแต่อายุ 16 ปีขึ้นไปประมาณ 54 ล้านคนและยังเรียกร้องให้ลงทะเบียนทางรัฐแล้วเลื่อนแจกเงินตามสัญญาครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อถึงกำหนดแจกจริงรัฐบาลกลับแจกเป็นเงินสดให้กลุ่มเปราะบางที่ไม่ได้ลงทะเบียนทางรัฐไว้ส่วนพวกลงทะเบียนตามที่รัฐบาลบอกไม่ได้รับแจกตามสัญญาจึงเท่ากับรัฐบาลเบี้ยวซ้ำเบี้ยวโกหกซ้อนคำโกหกจนเกิดความเสียหายเอง แจกเงินสดให้ประชาชนก็เอาไปเพราะเป็นความเดือดร้อนแต่กระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ยั่งยืนรัฐบาลย่อมรู้อยู่เต็มอกซึ่งสมัยไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้แจกเงินก็ว่าคนแจกปัญญาอ่อนแล้ววันนี้ตัวเองเป็นรัฐบาลเริ่มแจกเงินปัญญาดีขึ้นแล้วหรือไงดังนั้นสิ่งนี้จึงต้องพูดกันในวันที่ 5 ตุลาคม นายจตุพรย้ำว่าปัญหาที่รัฐบาลก่อขึ้นนั้นล้วนแต่เป็นเรื่องร้ายๆและเกี่ยวพันกับการปล้นชาติทั้งสิ้นที่ชัดเจนคือตั้งบ่อนทั่วประเทศ 8 แห่งเวลา 30 ปี จ่ายผลประโยชน์ให้รัฐเพียง 2.8 แสนล้านเทียบกับรายได้จากการท่องเที่ยวในช่วงเวลาเดียวกันถ้าทำกันเข้มข้นจริงจังจะได้มากถึง 90 ล้านล้านจึงเห็นชัดว่าผลประโยชน์ที่เกิดจากบ่อนถูกซุกซ่อนไว้กับกลุ่มทุนใดดังนั้นมีปัญหาว่าการตั้งบ่อนคุ้มค่ากับหายนะที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองหรือไม่ คนมีหน้าที่ต้องทำให้ครบถ้วนตามข้อกฎหมายส่วนเราจะทำหน้าที่ประชาชนไม่มีฝ่ายใดและเป็นของใครแต่มีฝ่ายเดียวคือประเทศไทยเราแยกชัดเจนฝ่ายดีฝ่ายชั่วฝ่ายขายชาติฝ่ายปกป้องชาติมีอยู่เท่านี้และไม่มีประโยชน์ส่วนตัวใดๆจึงเชิญชวนทุกฝ่ายมาร่วมพูดคุยกันในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ตรงกับวันเสาร์ จะมีแต่ข่าวดีของประชาชนส่วนข่าวร้ายเป็นฝ่ายรัฐบาลขอประชาชนทุกฝ่ายมาฟังข่าวดีตั้งแต่เวลาเที่ยงเป็นต้นไป
ความเป็นจริงเรื่องการเตรียมความพร้อมต่างๆที่จะรองรับ เรื่องเหตุการณ์ของชาตินะครับ ที่ให้เท่าทันกับสถานการณ์โลก ในไทยคิดวางแผนทำบ่อนอยู่นะ ขณะที่เขากำลังจะฆ่ากันนะ ในไทยกำลังคิดจะขายแผ่นดิน 99 ปี พร้อมคอนโดมิเนียมหรือแม้กระทั่งนะครับอสังหาริมทรัพย์อย่างอื่น เรากำลังคิดทำเรื่องแลนด์บริดจ์ที่จะยกที่ 300,000 ไร่ 99 ปี เรากำลังคิดเรื่องดิจิตอลทั้งที่แจกเงินสดก็ยังพูดว่าดิจิตอล เรากำลังเนี่ยนะครับจะไปเจรจา เรื่องในเขตพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลอ้างว่าอย่างนั้น แต่ไม่รู้ว่าผลประโยชน์ของชาติอยู่ตรงไหน แต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ย ถ้าพี่น้องประชาชนซึ่ง บรรดาชุดปฏิบัติการ IO เนี่ย นะครับก็พยายามจะรุกไล่ ว่าควรจะก้าวข้ามความขัดแย้งเสียที หยุดใช้ความอคติ ผมก็บอกว่า คือถ้าคุณยังกินข้าวอยู่เนี่ย คุณยอมให้ประเทศมันมีบ่อน คุณยอมให้เขาเฉือนแผ่นดินไป99ปี คุณยอมให้ทำลายระบบเงินตราทั้งที่มีคนได้ประโยชน์ ประเทศชาติมีแต่ความเสียหาย แต่คนไทยอย่างพวกคุณเนี่ยคือคนที่เห็นแก่ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ที่เราลุกขึ้นมาพูดกันเนี่ย ถ้าเราคิดเรื่องส่วนตัวเขาไปเอาใจพวกนี้มันจะยากนะ ถ้าคิดทำมาหากินก็ต้องเอาใจพวกนี้ แต่ยืนซดกันมาร่วม2 ปีแล้วเนี่ย เพราะเราก็รู้ว่า จะต้องถูกขัดขวางกันทุกรูปแบบ และเราเองก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าการไปปรากฏตัวตามที่ต่างๆนะครับจะไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเนี่ยนะครับเราทำเพื่อต้องการ ให้คนไทยได้ตื่นรู้และก็รับรู้อย่างเท่าทัน พี่น้องสื่อมวลชนจะเป็นพยานได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นถ้าจะคิดหาเงินไม่คิดแบบนี้ นี่คิดลำบากแก้ไขเรื่องค่าไฟจะถูกตัดในทีละตอนทีละตอน นะครับกว่าจะมีคนเห็นพ้อง นะครับเห็นใจนะครับเห็นสภาพความโกโรโกโส กับวัสดุที่ ล้าสมัยเนี่ย นะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรากำลังที่จะประกาศสัจธรรมเรื่องชาติบ้านเมือง คือวันนี้มันไม่ได้ จะต้องหิวแสงอะไร เพราะผ่านในแต่ละเหตุการณ์เนี่ยแสงเต็มตัวอยู่แล้ว ไม่มีใครเนี่ยนะครับที่จะต้องไปหาเรื่องอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าเราทน ให้ชาติบ้านเมือง นะครับถูกเขาปล้นออกไป และมองเห็นการขายชาติ การทำลายชาติ บอกว่าเป็นเรื่องเนี่ยนะครับที่เราต้องอดทน นะครับอย่าใช้ความอคติ คือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของไอ้พวกนี้เราไม่เกี่ยวข้อง แต่ ทั้งหมดมันคือเรื่องชาติบ้านเมือง ถ้าคุณขายชาติและคนในชาติเนี่ยอัปรีถึงขนาดยืนทนได้เนี่ย ผมบอกคุณไม่ใช่คนไทยนะ99 ปีเนี่ย นะครับ ใครเขายินยอมบรรพบุรุษทำไมเขาไม่ยอมกันมาล่ะ และสภาพบ้านเมืองที่อยู่ในสภาพขนาดนี้เนี่ย ที่เนี่ยนะครับกว่าจะมาเป็นชาติเนี่ย มันต้องแลกอะไรกันมาบ้าง แต่คนไทยระดับรับจ้างเนี่ยคุณรับจ้างจริงกับชุดปฏิบัติการ IO ขนาดนี้ ไอ้นี่คือพวกสมคบการขายชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณจะมาเรียงหน้าเนี่ยนะอ้างว่าถ้าจะรวมคนได้เป็นหมื่นรับค่าจ้างคุณนี่กระจอกงอกง่อยที่สุด คุณไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ แล้วบางคนที่บอกว่าอวดเก่งอะไรผมนี่รำคาญก็แทบจะไม่พูดถึง เพราะมันไม่อยู่ นะครับถ้าอยู่ในไทยเนี่ยก็ป่านนี้ก็ถึงโรงถึงศาลกันเรียบร้อยหมดเลยอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ปล่อยไว้หรอก เพียงแต่ว่าผมก็มีกระบวนการทางกฎหมายที่จะว่ากันไว้ นะครับอย่างไรก็ได้เจอกันอยู่แล้ว แต่ว่าจะไม่ไปเสียเวลาเพราะว่ามันจะทำลายเป้าหมายที่เรากำลังจะเดิน เพราะเนี่ยนะครับ ถามว่าเรื่องการลงท้องถนนที่เราจะต้องพูดในวันที่5ตุลา ความเป็นจริงเนี่ยเรื่องตามกระบวนการทางกฎหมาย นะครับเรื่องการ เข้าไปเนี่ยนะครับถือหุ้นอันพายนี่เป็นเรื่องทางกฎหมาย เรื่องชั้น14เป็นเรื่องทางกฎหมาย เรื่องนี้นะครับ อบจ.ปทุมธานีเรื่องทางกฎหมาย รวมกระทั่งเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องข้อกฎหมาย แต่เรื่องที่ประชาชนเขาจะทนคุณไม่ได้ คือเรื่องบ่อนไง รายได้เนี่ยนะครับให้กับประเทศขี้เล็บ ใต้โต๊ะเนี่ยนะครับสงสัยไว้ก่อน ลองดูแล้วแต่แลกกับความเสียหายความหายนะ เงินเพียงแค่ขี้เล็บ เทียบ30 ปีเนี่ยนะครับรายได้ท่องเที่ยวอาจจะ90 ล้านล้านไอ้นี่ 280,000 ล้านปีละ 9,000 กว่าล้านและต้องเนี่ยนะครับ ต้องทำลาย ในเรื่องของนะครับ ในเรื่องของความเป็นชาติ เพราะเนี่ยนะครับก็เอาทุนต่างชาติเข้ามา สมคบกับทุนในชาติแล้วก็เก็บเกี่ยว แล้วเราต้องรอ30 ปีในท่ามกลางความชิบหายของชาติ ประเทศได้นิดเดียว แต่ว่าพวกอัปรีทั้งหลายเนี่ย ทำไมเรายอมสิ่งเหล่านี้กันได้ เรายอมให้เขาขายแผ่นดินเนี่ยนะครับ99 ปีเนี่ย และมีน้ำหน้ามาต้มคนไทยว่าเดี๋ยวพอครบ99 ปีจะยกให้ธนารักษ์มาสร้างบ้านให้กับคนจน คนไทยมันบัดซบถึงขนาดว่าถูกหลอกในเรื่องแบบนี้กันได้ นี่ไม่นับนอมินีต่างๆขายหมู่บ้านก็รู้แก่ใจกันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่เราจะต้องพูดเรื่องเหล่านี้เพราะว่าอะไรวะ ภายในชาติเนี่ยเราเองก็เห็นอยู่แล้ว ขนาดโลกนี่นะครับเขาเตรียมรับมือเรื่องสงคราม ในบ้านเมืองเราก็วางแผนปล้นภายในชาติ ปล้นสะดมสมบัติของชาติกันอยู่ แล้วก็พอลุกขึ้นมา บอกว่า ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับต้องการป่วน ผมจะบอกให้ ขายชาติยังไงก็ป่วน ถ้ามึงเรียกว่าการไปหยุดยั้งการขายชาติคือการป่วนยังไงก็ป่วนส่วนมึงอัปรีทนการขายชาติได้ นะครับแล้วก็มาสนับสนุนการขายชาติ ไอ้อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา เรื่องบอลเนี่ยนะครับทำไมประเทศมันผ่านมารัชกาลที่5เนี่ย ท่านระบุไว้อย่างชัดเจนว่าต้องไม่มี ลองไปดูพระราชหัตถเลขาดิ ประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็มีมาเต็มกันหมด แต่ว่ายุคนี้เป็นยังไง เราเองก็เห็นผลประโยชน์เพราะว่าเคยคิดจะทำ เจรจาเบื้องต้นหุ้นลม 20% ต้องการจะเพิ่มเป็น 50% หรือเกินมากกว่านั้น และท้ายที่สุดไล่คนจนไปมาทำบ่อน ในนาม Entertainment Complex ก็ลองดูประเทศจีนที่เขาสร้าง Entertainment Complex ขนาดใหญ่เนี่ยตึกสวยงาม เขาไม่มีบ่อนอะ แล้วทำไมนักท่องเที่ยวไป และนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยไม่มีบ่อนทำไมเขามา ทำไมต้องเอาบ่อนให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกกับพี่น้องว่า วันที่5นี้อยากจะเชิญพี่น้องได้มารับฟังกัน รายการเนี่ยนะครับก็คือ เชิญมากินข้าวด้วยกันร่วมกันพี่นกเขาผมและคณะเนี่ย นะครับกินข้าวเที่ยงก็มี พี่น้องมาเท่าไหร่ก็กินพอกันเท่านั้น นะครับช่วยกันพี่น้องแต่ละคนก็มาช่วยกัน แล้วก็เริ่มดนตรีนะครับตั้งแต่บ่ายโมงวงออร์เคสตราที่อยากจะให้ฟัง นะครับดนตรีเนี่ย35 ชิ้นนะ และหลังจากนั้นพี่นกเขากับผมจะพูด นะครับ คนละชั่วโมงเศษๆนะครับทุกเรื่องราวเป็นเรื่องที่เราแทบจะไม่ได้พูดกันที่นี่
ครับ
แต่ว่าเป็นประเด็นทั้งประเทศไทยอดีตปัจจุบันอนาคตเพื่อให้พี่น้องประชาชนเราได้ซึมซับกัน และปิดท้ายโดยบรรดาศิลปินเยอะแยะกันไปหมดนะครับ ในทุกมิติก็จะมาร่วมกันแล้วก็ส่วนมิตรสหายก็สังสรรค์ได้ตามปกติเพราะว่าเนื้องานจริงๆนั้น เราต้องการให้มาฟัง ผมต้องเชิญพี่น้องเนี่ยนะครับอย่างจริงจังกันอีกครั้งหนึ่งว่า วันที่5ขอให้ท่านมาเถอะ อย่างน้อยที่สุดนะครับรวมกระทั่งสื่อสารมวลชนต่างๆนะครับเจ้าหน้าที่รัฐมาฟังได้ เพราะอย่างไรคุณก็คนไทยเหมือนกันละผมก็เชื่อว่าคุณรักชาตินะครับเพราะวันที่ไม่มีชาติต่อให้คุณมียศใหญ่ขนาดไหนก็ไม่มีความหมายหรอก นะครับเพราะฉะนั้นก็5 ตุลาตั้งแต่เที่ยงนะครับอยากให้มากันอย่างครบถ้วนวันนั้นก็จะเป็นบรรยากาศนี่นะครับของความ นะครับของเรียกว่าของความเข้าใจ นะครับแล้วเราจะได้เห็นทิศทาง อนาคตเนี่ยนะครับ เรียงกันตามลำดับอดีตปัจจุบันอนาคต มุมมองต่างๆเพราะ คนก็เวลานี้เนี่ยนะครับเหมือนคนปรามาสคุณสนธิ
อืม
แต่ว่าลองดูเขาเต็มหอเล็กทุกครั้ง
ใช่ใช่
นะครับนี่เต็มมา3 ครั้งติดแล้วเนี่ยครั้งที่4เขาเป็นหอใหญ่ นะครับแต่ว่าพวกที่ถากถางเนี่ย มันจะไม่เข้าใจบริบทอันนี้ แต่สำหรับคนที่เป็นนักเคลื่อนไหวเนี่ยเขาเห็นว่ามีวิวัฒนาการอย่างมีนัยยะสำคัญ ส่วนผมนั้นเนี่ยนะครับ หลายโทรทัศน์บางช่องก็ถูกร้องขอ นะครับแกบังคับก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับก็ยังมีช่องทางให้ออกกันอยู่เรื่อยแหละ ปิดตรงนู้นก็โผล่ตรงนี้ปิดตรงนั้นก็โผล่เอากันไม่อยู่แล้วผมจะบอกให้ ในยุคกันแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสิ่งที่เราพูดมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง
ครับ
นะครับเรื่องความส่วนตัวผมกับคุณทักษิณเนี่ยพูดกันแทบจะหมดกันอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องผลประโยชน์ของชาติถัดจากนี้ไป มันเป็นเรื่องใหญ่ มันเกินกว่าคำว่าชอบหรือไม่ชอบนะ แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าเราทนกับพวกถากถางเห็นแก่ประเทศไทยเดินมึงเดินหน้าไปขายชาติอ่ะ เห็นไหม คือเดินหน้าไปทำลายชาติอย่างเงี้ย เรายอมมันเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมเองก็เห็นผมไม่สงสัยเลยทำไมกรุงศรีแตก เพราะมีมนุษย์เสงเคร่งกันอย่างนี้นะ เราเนี่ยนะครับเราเห็นชะตากรรมของประเทศที่มันได้รับชะตากรรมหลายครั้ง เพราะเราเองก็เห็นว่าคนไทยมันเห็นแก่ตัว ถ้าคนอัปรีจริงๆเนี่ยนะครับที่ทำปฏิบัติการ IO ขนาดนี้ ไปสมคบกับการขายชาติเนี่ย พวกคุณอะไรครับที่ทำมาหาแดก กับการขายชาตินี่ต้องพูดแรงๆกัน นี่เราไปยืนต่อต้านการขายชาติมันจะได้ประโยชน์อะไรไอ้พวกนั้นแม่งก็อยากจะลอกกันทุกวัน นะครับแต่ว่าเพราะผลประโยชน์มันมาก แต่ว่าที่เราจะต้องยืนขวางเนี่ยเพราะรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณเนี่ยเขาจะอยู่ยังไง แต่สำหรับคุณในผลประโยชน์เฉพาะหน้า เฮงซวยนะครับเอารูปคนอื่นขึ้นใส่หน้า Facebook ตัวเอง YouTube ตัวเองเนี่ยนะครับสารพัดนะครับรู้ทันกันทั้งนั้นทำที่ไหนยังไง แต่เอาเถอะนะครับคือถ้าคนในประเทศนี้มันเฮงซวยยอมให้มีการขายชาติก็แผ่นดินนี้ก็ไม่มีเหลืออยู่แต่ผมเชื่อว่าคนในประเทศนี้เนี่ยเขาจะมีสันติ สัมปชัญญะและมีความรักชาติมากกว่ามิฉะนั้นชาติมันไม่อยู่ถึงทุกวันนี้หรอกนะครับก็เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ